ส่งมอบผลงานกับ Toyota Alphard 40 มาตกแต่งเบาะวีลแชร์สำหรับผู้สูงอายุจะหน้าตาออกมาเป็นแบบไหนนั้นเดี๋ยวไปรับชมคลิปต่อได้เลยครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆแฟนเพจ SCD Auto Seat ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทางการติดต่ออยู่ทางด้านล่างเลยครับครับผมคันนี้คือ Toyota Alphard 40 ครับส่งงานตกแต่งเบาะวีลแชร์สำหรับผู้สูงอายุครับตามมาเลยครับ นี่ เปิดมานะครับตัวนี้เป็นภายในสีครีมนะครับลูกค้าเลือกติดตั้งเบาะวีลแชร์สำหรับผู้สูงอายุรุ่น รถเข็นไฟฟ้านะครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องเปิดสวิตช์ไฟก่อน ตัวนี้เราจะมีระบบตัดไฟให้นะครับทดสอบด้วยการปรับเดินหน้าถอยหลังได้นะครับเอนได้โอเคไฟมีการจ่ายแล้วนะครับ การขึ้นลงนะครับสามารถขึ้นลงได้2ระบบไม่ว่าจะเป็นรีโมทตัวนี้กับรีโมทไร้สายตัวนี้นะครับแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะครับ ส่วนสูงผม175เซนนะครับไม่เป็นอุปสรรคกับการนั่งใน รถโตโยต้าคันนี้แน่นอนนะครับกดลงปุ๊บเบาะจะมีการ reset ตัวแบบนี้ ค่อยๆมาแบบนี้เลย นะครับน้ำหนัก overload นะครับตัวนี้รองรับได้ถึง150กิโลกรัมเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับมีระบบเซ็นเซอร์เห็นไหม กันหนีบ แบบนี้ แบบนี้เลยนะมีให้ด้วยนะตัวนี้เป็นระบบ มอเตอร์ไฟฟ้านะครับจะมีระบบ safety พวกนี้ค่อนข้างครบเลยนะครับกดต่อเนื่องเลยครับรีโมทนะครับ ศีรษะนะครับแบบนี้นะครับดูซิว่าจะติดไหมนะฮะ จะมีการปรับเอนเล็กน้อยเห็นไหมบอกมีการเอนเห็นไหม ใครที่บอกว่าอยากติดตั้งใน Alphard Ford Caravelle Benz Vito Hyundai H1 Staria นะครับลองดูคลิปนี้ไว้ได้เลย Kia Carnival ก็ติดตั้งได้นะ กดต่อเนื่องนะครับเบาะก็ค่อยๆยกตัวออกมาแบบนี้นะครับเมื่อถึงจุดหนึ่งนะครับล้อด้านข้างก็จะค่อยๆกาง landing แบบนี้เหมือนเครื่องบินเลยนะฮะกดแช่ไว้เลยตรงไหนไม่มั่นใจเราแค่ปล่อยหยุดการทำงานนะครับทุกอย่างหยุดการทำงานหมดเลยนะฮะใช้งานต่อเนื่องกดต่อไปเลยแบบนี้นะครับ กดจนกว่าจะแตะสัมผัสพื้นโลกแบบนี้นะครับ แล้วเราถึงจะปล่อยออกมาได้นะครับปลดล็อกซะหน่อยนะครับ นี่แบบนี้ ตัวนี้นะครับความพิเศษของรุ่นนี้นะก็จะเป็นรุ่นระบบรถเข็นไฟฟ้านะครับเราสามารถนะครับ on สวิตช์ไฟนะครับ แล้วสามารถเข็นได้นะครับ แบบนี้เลยลักษณะแบบนี้เลยนะฮะลองนั่งดูนะลองนั่งดูลองนั่งเข็นดู เป็นไงเอ้ยเฟี้ยวนะฮะบางทีเนี่ยผู้ป่วยที่ใช้งานเนี่ยนะครับอาจจะเดินไม่สะดวกแต่ว่ายังมีสติสัมปชัญญะในการพาตัวเองไปไหนมาไหนนะครับสามารถเนี่ยเลือกตัวนี้เป็นรุ่นที่ ใช้งานดูนะฮะแบบนี้เลย นะครับแล้วก็หยุดการทำงานก็ตัดสวิตช์ไฟแล้วก็ปรับเปลี่ยนให้คนดูแลมาเข็นต่ออันนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ลืมบอกไปตัวนี้นะเมื่ออยู่นอกรถนะสิ่งที่สามารถทำได้ก็คือในส่วนของการปรับเอนนอกรถตัวนี้เราทำเพิ่มด้วยนะฮะแบบนี้เลยจะนอนไปเลยก็ได้แล้วแต่เรานะครับปรับเปลี่ยน อากัปกิริยาในการนั่งนะฮะแบบนี้ ปึ๊บโอเคเห็นไหม อ่ะทีนี้ตอนเก็บเข้าไปนะครับเราก็เก็บเข้าแท่นตามปกติเลยนะครับปิดสวิตช์ไฟให้เรียบร้อยนะครับปรับตั้งฉากซะหน่อยนะครับ ปึ๊บแบบนี้ เก็บเข้าไป เก็บให้สุดแบบนี้ นี่ ห้ามล้อซะหน่อย แล้วกดขึ้น เป็นไง เจ๋งเนาะ นะฮะก็ลองดูได้เลยครับกับคันนี้เลยเป็นไอเดียนะครับกับ Toyota Alphard รุ่น 40 นะครับหรือจะไปใช้ 3020 ก็แล้วแต่ติดตั้งได้หมดนะครับหนังตัวนี้เป็นหนัง Microfiber Nappa ให้ผิวสัมผัสที่นุ่มเย็นไม่อมความร้อนระบายความร้อนได้ดีนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเบาะใหม่นะครับ สามารถติดตั้งได้กับรถตู้ประตูบานสไลด์ได้เกือบทุกรุ่นเลยนะครับลองดูไอเดียคันนี้ได้นะครับอยากติดต่อเข้ามานะครับช่องทางติดต่อไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage YouTube Channel เว็บไซต์ Line แอดหรือจะมาชมผลงานจริงที่นี่พระยาอมรธาตุบางขุนเทียนซอย2พระราม2หาไม่เจอเดี๋ยวขึ้น location ไว้ให้วันนี้บิวและทีมงานฝ่ายขายก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพร้อมกับคันนี้ครับ Toyota Alphard 40 ที่มาติดตั้งเบาะวีลแชร์สำหรับผู้สูงอายุครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ